ศัตรูพืชตัวจิ๋ว ศึกษาพฤติกรรม เรียนรู้วิธีป้องกัน ก่อนสายเกินแก้ เป้าหมายการเรียนรู้ เพื่อนๆเกษตรกรทุกคนครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องศัตรูพืชตัวจิ๋วหรือพวกแมลงศัตรูพืชขนาดเล็ก ที่สร้างความเสียหายมหาศาลให้กับพืชผลของเรา เราจะมาเรียนรู้เป้าหมายสำคัญ สาม ข้อด้วยกันครับ หนึ่ง รู้จักศัตรูพืชตัวจิ๋ว เราจะมาทำความรู้จักกับศัตรูพืชตัวจิ๋วที่พบบ่อยในบ้านเรา ว่ามีอะไรบ้าง รูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร สอง เข้าใจพฤติกรรม เราจะมาศึกษาพฤติกรรมการกิน การแพร่พันธุ์ และการดำรงชีวิตของพวกมัน เพื่อวางแผนป้องกันและกำจัดได้อย่างตรงจุด สาม เรียนรู้วิธีป้องกัน เราจะมาเรียนรู้เทคนิคและวิธีการป้องกันศัตรูพืชตัวจิ๋วแบบต่างๆ ทั้งวิธีธรรมชาติ และวิธีที่ต้องใช้สารเคมี อย่างไรให้ปลอดภัยต่อตัวเราและสิ่งแวดล้อม ความเป็นมาและความสำคัญ ลองนึกภาพตามนะครับ ท้องฟ้าสีคราม แสงแดดอ่อนๆ ส่องลงมาบนแปลงผักเขียวขจีของเรา แต่ภายใต้ความสวยงามนั้น มีศัตรูตัวจิ๋วแอบซ่อนอยู่ พวกมันกัดกิน ดูดน้ำเลี้ยง ทำให้พืชของเราอ่อนแอ ผลผลิตเสียหาย และอาจถึงขั้นทำให้พืชตายได้เลยทีเดียว เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะมันส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้และความเป็นอยู่ของพวกเราเกษตรกรทุกคน เนื้อหาหลัก จุดที่ หนึ่ง ทำความรู้จักกับศัตรูพืชตัวจิ๋ว ศัตรูพืชตัวจิ๋วที่สร้างปัญหาให้กับเรามีมากมายครับ ยกตัวอย่างเช่น เพลี้ยไฟ ตัวเล็กๆ สีเหลืองอ่อน มักจะดูดกินน้ำเลี้ยงตามใบอ่อน ทำให้ใบหงิกงอ และพืชแคระแกร็น ไรแดง ตัวเล็กมาก แทบมองด้วยตาเปล่าไม่เห็น มักจะดูดกินน้ำเลี้ยงใต้ใบ ทำให้ใบเป็นจุดสีขาวๆ และร่วงในที่สุด ไรแดง ตัวเล็กๆ สีขาวบินว่อนไปมา มักจะดูดกินน้ำเลี้ยง และปล่อยสารเหนียวๆ ทำให้เกิดราดำ ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ลองจินตนาการว่าเพลี้ยไฟเป็นเหมือนยุงตัวเล็กๆ ที่คอยดูดเลือดจากต้นไม้ของเรา ทำให้ต้นไม้ของเราอ่อนแอ และไม่แข็งแรง จุดที่ สอง ศึกษาพฤติกรรมของศัตรูพืชตัวจิ๋ว การเข้าใจพฤติกรรมของศัตรูพืชตัวจิ๋วจะช่วยให้เราวางแผนป้องกันได้ดีขึ้นครับ ยกตัวอย่างเช่น เพลี้ยไฟชอบอากาศร้อนและแห้งแล้ง มักจะระบาดในช่วงฤดูร้อน ไรแดงชอบอยู่รวมกันเป็นกลุ่มใหญ่ๆ มักจะระบาดในช่วงที่อากาศแห้ง แมลงหวี่ขาวชอบวางไข่ใต้ใบพืช มักจะระบาดในช่วงที่พืชอ่อนแอ ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย ถ้าเรารู้ว่าเพลี้ยไฟชอบอากาศร้อน เราก็สามารถรดน้ำให้ชุ่มชื้น เพื่อลดโอกาสที่เพลี้ยไฟจะเข้ามาทำร้ายพืชของเราได้ จุดที่ สาม เรียนรู้วิธีป้องกันและกำจัด การป้องกันและกำจัดศัตรูพืชตัวจิ๋วมีหลายวิธีครับ ทั้งวิธีธรรมชาติ และวิธีที่ต้องใช้สารเคมี วิธีธรรมชาติ ใช้สารสกัดจากธรรมชาติ เช่น น้ำส้มควันไม้ สะเดา หรือขมิ้นชัน ใช้แมลงศัตรูธรรมชาติ เช่น แมลงช้าม หรือแตนเบียน ปลูกพืชหมุนเวียน เพื่อตัดวงจรชีวิตของศัตรูพืช วิธีที่ต้องใช้สารเคมี เลือกใช้สารเคมีที่ปลอดภัย เลือกใช้สารเคมีที่ได้รับอนุญาต และใช้ในปริมาณที่เหมาะสม สวมอุปกรณ์ป้องกัน สวมถุงมือ หน้ากากและแว่นตา เพื่อป้องกันสารเคมีเข้าสู่ร่างกาย ตัวอย่างที่เข้าใจง่าย เหมือนเวลาเราเป็นหวัด เราสามารถกินยาแก้หวัด หรือจะใช้วิธีธรรมชาติ เช่น ดื่มน้ำอุ่น พักผ่อนให้เพียงพอก็ได้เหมือนกัน สรุปจุดสำคัญ ศัตรูพืชตัวจิ๋วเป็นปัญหาใหญ่ที่เกษตรกรต้องเจอ แต่ถ้าเรามีความรู้ความเข้าใจ เราก็สามารถป้องกันและกำจัดพวกมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากรู้จักพวกมัน ศึกษาพฤติกรรม และเลือกใช้วิธีป้องกันที่เหมาะสม แนวทางการประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง ลองสังเกตแปลงผักของเราอย่างสม่ำเสมอ ถ้าเจอศัตรูพืชตัวจิ๋ว ให้รีบหาวิธีจัดการทันที อย่าปล่อยทิ้งไว้จนลุกลาม และอย่าลืมศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ เพื่อให้เราเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่เก่งและรอบรู้ครับ